สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ LINE เกมเศรษฐี วันนี้ผมก็มาเล่นเกมเศรษฐีให้ดูเหมือนเดิม แต่สิ่งที่จะไม่เหมือนเดิมก็คือผมจะมาเล่นด่าน Survival นะทุกคน คือเมื่อกี้ผมเล่นทำภารกิจไปหนึ่งครั้งแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็ จะมาเล่นให้ดูอีกนะ มาดูว่า เราจะชนะไหม คือปกตินะไอ้ด่าน Survival นี่เป็นอะไรที่สนุกเหมือนกันนะ ถ้าแบบ เขาเรียกว่า ถ้าเกมไม่อวยฝ่ายตรงข้ามมากเกินไปนะ
ตาฉันแล้ว
โอ้เราไม่น่าเลย
ตาฉันแล้ว
เราใส่ตรงนี้ก่อนนะ เพื่อให้ไอ้เพื่อคนนี้จะใส่ฝั่งสีแดง ขอให้ใส่ฝั่งสีแดงเถอะ โอเค ห้ามีไหม
ตาฉันแล้ว
ห้าก็ใส่ไม่ได้ ตันเฉยเลย เราไม่น่าเลยทุกคน
ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาเหลือเกียนแต่เราเหลือ10เขาเหลือแค่3
3
8 9 10 11ให้เขาเยอะกว่าเราเขาเยอะกว่าเราเราชนะอยู่
ตาฉันแล้ว
เขาเยอะกว่าเราหนึ่งตัวเอง
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โหเกือบแพ้นึกว่ามันตกใจผมไม่ทันได้อธิบายเลยนะคือ <coughs> นึกว่าเราจะแพ้ซะแล้ว มาดูใหม่นะ คือเกมโดมิโนเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่า คือพยายามลงตัวที่ มีจำนวนเยอะที่สุดไว้ก่อน ยิ่งตัวไหนที่มันซ้ำกันอ่ะ เราก็ลงไว้ก่อน อย่างเช่นแบบเนี้ยผมจะต้องลง6ออกไปก่อนเพราะว่า6กับ6อ่ะ
ตาฉันแล้ว
มันหาตัวที่ต่อกับมันอะยากมาก สำหรับผมนะผมเล่นแบบนี้
ตาฉันแล้ว
คนอื่นนะผมไม่รู้ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะใส่ โอ้เขาใส่ให้เราเฉยเลย
ตาฉันแล้ว
อ๋อเขาใส่ตรงนี้ไปก่อนยังไงเขาก็ใส่ไม่ได้อยู่แล้ว <coughs> เราจะพยายามใส่ตรงที่แบบ
ตาฉันแล้ว
คือแบบ เลขเยอะๆไว้ก่อนอะ ถ้าแบบเนี้ยคือเราไม่มีที่ใส่แล้วเราจำเป็นต้องใส่อย่างเงี้ยเราก็ใส่ไป
ตาฉันแล้ว
แบบนี้เห็นไหมมันมีแบบนี้ สมมติถ้าเราใส่สองเขาไม่มีเราก็ใส่สองไป เขาไม่มีเขาก็ต้องทอย เห็นไหมถ้าเขาทอยไม่ได้ตามไม่ถ้าเขาทอยไม่ได้ตามเลขที่ใส่ห้าหรือว่าสองอ่ะเขาก็
สี่ ตาฉันแล้ว
จะต้องจ่ายให้เราอย่างเงี้ยตอนนี้เรามีจำเป็นเราต้องใส่แค่เรามีแค่ตัวเดียวคือสองเราก็ต้องใส่ทีนี้เราก็รอ
ตาฉันแล้ว
ก็คือทอยให้ได้3 ถึง 5 โอเคถ้าไม่ได้เราก็จ่ายคืนเขาอย่างเงี้ยหกเพชรไปอย่างเงี้ย
สอง
เขามีนะเขาก็ไม่มีคือเราก็ชนะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แบบนี้แหละวิธีการเล่นของมัน แต่ถามว่าคุ้มไหมคือ มันอยู่ที่เกมอวยด้วยแหละถ้าเกมอวยมันก็ เกมนี้คือมันไม่แน่นอนจริงๆนะ คือจะอาศัยความเก่งอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ถ้าดวงไม่มีอ่ะ แบบนี้เราใส่สี่ก่อนนะเพราะว่าสี่กับสี่อ่ะมันหายากที่สุด
ตาฉันแล้ว
สำหรับผมนะ
ตาฉันแล้ว
แล้วตอนนี้คือใส่เผื่อไว้ใช่ไหมเราจะใส่ มันมีสองไหมมันมีสองเราก็ใส่ตรงนี้ไว้ก่อน มันมีหนึ่งเออสามอ่ะมันไม่มีเราก็ เขาจะใส่ได้แค่หนึ่งฝั่งเดียว เห็นไหมเขาใส่ตรงนี้ละ
ตาฉันแล้ว
เราก็ขวางเขาอีก ขวางเขาไป ไม่ใช่ขวางนะคือแบบเราใส่ไอ้ว่างๆไว้ก่อน ที่จริงใส่สีแดงก่อนก็ได้แต่ต่อให้เราไม่ใส่เขาก็ใส่ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
ทีนี้เราจำเป็นต้องใส่แล้วนะเราจะใส่ตัวนี้ก่อน เขาน่าจะมีหนึ่ง ดูจากในนี้มันมีหนึ่งอยู่ตัวหนึ่ง โอเคทีนี้คือ
ตาฉันแล้ว
หมดแล้วนะ เราจำเป็นต้องใส่แล้ว <coughs> ต่างฝ่ายต่างไม่มีนะทีนี้แต่ของเขามีตรงว่าง
ตาฉันแล้ว
ถ้าแบบนี้คือโอเคต่อให้ใส่สอง เราจำเป็นต้องใส่นะ
ตาฉันแล้ว
ทีนี้คือเราแพ้เขาแล้วทีนี้
หนึ่ง โหยเกือบชนะ
ตอนนี้คือเราแพ้เขาจริงๆเห็นไหมต่อให้เราเล่นเก่งหรือว่ายังไงมันก็ ถ้าเกมมันไม่อวยอ่ะ เราก็จบ อากาศเย็นลงนะทุกคนผมเริ่มเป็นแบบจมูกเริ่มตันแล้วถ้าอากาศมันเย็นลง ภาคเหนือหนาวมาก คือ ด่านนี้นะบอกเลยว่าความสามารถของการ์ด ไม่มีประโยชน์เลย คือมันเป็นการเล่นโดมิโนเท่านั้นนะ
ตาฉันแล้ว
เราจะใส่สีเขามีสีไหมเอาเราใส่ตรงนี้ก่อน ห้าเราก็ไม่มีเราก็ใส่ตรงนี้ไว้ก่อน
ตาฉันแล้ว
ถ้าเขาใส่สีตรงนั้นเขาก็เหลือสีตัวหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
เราจะใส่ตรงนี้ไว้ก่อนมันซ้ำต่อให้หกกับสามหรือ ซ้ายสุดนะมันมีแต่เราก็จะไม่ใส่เพราะว่า
ตาฉันแล้ว
โอ้โห
ห้า
เพราะว่ามันเป็นเลขที่ไม่ซ้ำไง ถ้าเราต่อสามไม่ได้เราก็ยังมีหกอย่างเงี้ยจะเห็นไหม
ตาฉันแล้ว
เออเราต่อให้เราไม่มีสามแต่เราก็ยังมีหกอย่างเงี้ยมันก็พอ support กันได้ แต่ถ้าแบบตัวอื่น
ตาฉันแล้ว
โอเคทีนี้ เขาไหมเขาสามโอเคเขาจบแล้วเขาใส่ได้ อ๋อไม่ใช่เขาในเรา
สี่
โอเค เราจะใส่ฝั่งไหนดี
ตาฉันแล้ว
ใส่ฝั่งไหนก็เหมือนกันเลยนะ
เหลืออีกไม่กี่ตาแล้ว
เออฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสได้ทอยเห็นไหม
ตาฉันแล้ว โอ้ยเหลือ
เราแพ้เขาเขาเหลือแค่ตัวเดียวเอง เห็นไหมเกมนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนนะถ้าเราดวงไม่ดีก็คือจบเลย ต่อให้เราชนะเยอะกว่าแพ้ถ้ามันแบบ สมมุติว่าเขาแพ้เราแพ้สี่แต่ชนะห้าอย่างเงี้ย สมมุตินะเออเราก็ คือขาดทุนอยู่ดีอ่ะ ทีนี้เราจะใส่
ตาฉันแล้ว
มันมีโอเคมันไม่มี ทีเนี้ยมันไม่มีสองใช่ไหมมันจะต้องใส่ฝั่งห้า ถ้าเป็นแบบนี้เราก็
ตาฉันแล้ว
มันไม่มีสองใช่ไหม อืมเราสงสารเขานะใส่ตรงนี้ก็ได้ สงสารเขาแล้วก็ระแวงตัวเองนิดนึงกัน
ห้า
ยังไง
ตาฉันแล้ว
ทีนี้แหละเวรกรรมจะตามเราแล้ว เขามีสาม
ตาฉันแล้ว
เขาน่าจะมีวงกลมสองอันติดต่อกันนะ ถ้าเป็นโอเคแบบนั้นดี
ตาฉันแล้ว
ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราใส่ตัวนี้ก่อนเนื่องจากว่ามันไม่มีหกอยู่แล้วเพราะหกเหลือแค่อันเดียวเห็นไหม มันก็อยู่ที่เราเนี่ย
หนึ่ง
เห็นไหมเขาทอนไม่ได้เขาก็จะให้เรา
ตาฉันแล้ว
ทีนี้คือเรารอปาฏิหาริย์อย่างเดียว เพราะว่าฝั่งหนึ่งอ่ะเราใส่ไม่ได้อยู่แล้ว เราจะต้องรอสี่ให้เขาใส่ให้เรา
ตาฉันแล้ว สี่
เขาไม่มีแล้ว
เหลืออีกไม่กี่ตาแล้ว
โอเค
ตาฉันแล้ว
โอเคแบบนี้เราชนะ ตัวฟรีแบบนี้บอกเลยว่ามันเป็นดาบเหมือนกับดาบสองคมนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คือมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือเราสามารถใส่ตรงไหนก็ได้ แต่ข้อเสียก็คือคนอื่นที่ต่อหลังเราอะเขาก็จะใส่อะไรก็ได้เหมือนกัน มันมีข้อดีและข้อเสียจากที่ผมเล่นมา
ตาฉันแล้ว
แบบนี้เราใส่6ไปก่อนเลยอันตรายเงี้ย อย่าให้6อยู่กับเรา ตอนนี้ที่ต้องระวังคือ2กับ2
ตาฉันแล้ว
แบบนี้เราจะใส่อะไร 1 2 3เราใส่ตัวนี้ไปก่อน ดีนะที่เราไม่ใส่ฝั่งนั้น ถ้าเป็นแบบนี้พยายาม
ตาฉันแล้ว
โอเค ขวางเขาไปก่อน ขวางไม่ได้นะ เพราะเขาใส่ โอเค
ตาฉันแล้ว
ทีนี้ฝั่งสีไม่ต้องใส่ เพราะว่า มันเหลือแค่อันเดียวก็คืออันของเรานะ ฝั่ง5ก็ใส่ เราก็ใส่ไม่ได้
สาม
ทีนี้เราจะใส่ฝั่งไหนดีนะ ใส่ฝั่งไหนเราก็น่าจะชนะอยู่ดี
ตาฉันแล้ว
ใส่ฝั่งไหนเราก็ชนะนะตอนเนี้ย เพราะเขาเหลือ6
หนึ่ง ตาฉันแล้ว
เราชนะอยู่ดีตอนเนี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เห็นไหม มาดูกัน พี่แบงค์ เรามาเจอกับพี่แบงค์นะทีเนี้ย ตัวนี้ที่ตอนนั้นผมก็อยากได้นะ แต่ผมไม่มีนะ ไอตัวเนี้ยอะไร เลนหน้าชุดว่ายน้ำหรอวะ ทำไมมันอืดๆวะ ทำไมมันช้าเนี่ย มาดูซิว่าเราจะได้ โอ้โห แบบนี้ก็
ตาฉันแล้ว
ไม่ต้องลังเลเลยใส่ไว้ก่อน
ตาฉันแล้ว
เราอย่าเพิ่งใส่ฝั่งนี้นะ เพราะว่าถ้าเขาใส่สีปุ๊บเราจบเลย ใส่ฝั่งนี้ไปก่อน ถ้าเขามีสีแดงสองอันซ้อนกันคือเราจบเฮนะ
ตาฉันแล้ว
จำเป็นต้องใส่จริงๆทีนี้ไม่อยากใส่เลย เพราะว่าถ้าเขาใส่สีปุ๊บคือเราสีเราตันเลยนะ นั่นว่าแล้ว
ตาฉันแล้ว
โอเค งั้นเรามาให้เขาตันดีกว่า เขาทำเราตันเราก็ทำให้เขาตัน
ตาฉันแล้ว
อ่า โอ้ยเราไม่น่าใส่ฝั่งนั้นเลย
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้เรามี8เขามี5 5 6 7 8โอ้เราจบแล้ว
ตาฉันแล้ว
เห็นไหม
1
เนี่ยเราเพราะแบบเนี่ยอันตรายของแบบมีสี่กับสี่อย่างเงี้ยเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันถ้าสมมติอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นเลขที่แตกต่างใช่ไหมเราก็มีทางเลือกใส่ได้ทั้งสองทางอย่างเงี้ย ใส่ได้ฝั่งนี้ไม่ได้ก็ใส่อีกฝั่งอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันมีสี่เหมือนกันหมด เราก็แบบ ใส่ได้แค่ฝั่งเดียว โอเคเรามาดูกัน ทีนี้เขามีสีโอ้เราต้องรีบใส่สีเผื่อเขาแบบมีสีแบบเหมือนเราเมื่อกี้อย่างเงี้ย
ตาฉันแล้ว
เขาก็ตามเลยนะแบบนั้นนะ
ตาฉันแล้ว
เราก็ใส่ตรงนี้
ตาฉันแล้ว
ใส่ตรงนี้ก่อนก็ได้
ตาฉันแล้ว
เอาใส่เลขเยอะๆไว้ก่อน
ตาฉันแล้ว 3ตาฉันแล้ว
เนี่ยเห็นไหม ดูเขาจะมีไหม เขาจะมีแหละ
ตาฉันแล้ว
อีกตัวหนึ่งของเขาเป็นสี่สี่กับอะไรอ่ะ
5
เขามีสี่สองตัวเห็นไหมดีนะเห็นไหมเราว่าแล้วที่เราขวางไว้ก่อน
เหลืออีกไม่กี่ตาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เห็นไหมเขามีสี่สองตัว เขาก็ตามเหมือนเราเมื่อกี้เลย ทีนี้เราก็ได้มาเจอกับตัวเดิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะแต่น่าจะไม่ใช่ ตอนนี้เป็นตาสุดท้ายนะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรด่านเนี้ย Survival เนี่ยคือเราสามารถเล่นได้สูงสุดแค่วันละ10ตา ใส่หนึ่งให้เราใช่ใส่ที่ว่าง
ตาฉันแล้ว
เราใส่ตรงนี้ไปก่อน เลขมันเยอะดี เราก็จะใส่ห้า
ตาฉันแล้ว
เขาน่าจะใส่ห้าที่เป็นคู่กัน อ๋อไม่ใช่
ตาฉันแล้ว
เขาไม่ได้มีห้าคู่แสดงว่าอีกตัวหนึ่งของเขาเป็นห้าเดียว
ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไรใส่แล้วทีนี้
5
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
จบบริบูรณ์เลยทีนี้
6
แพ้ ฮะ ขนาดมันออโต้อันเนี้ยเจ็บใจกับมันจริง นี่ในการเล่นเราก็ ถ้าเราเล่นเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสได้ตรงนี้นะไม่ใช่มีโอกาสหรอกถ้าเราเล่นจริงๆเราก็จะได้ Survival Login คืออะไรอะ อ๋อถ้าเรารับเจ้าหญิง มาอยู่ใช่ไหม เราก็จะได้พวกนี้ แต่พวกนี้เป็นของเช่านะไม่ใช่ถาวร3 วันใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเราไม่แน่ใจว่าส่ง เพราะยังไม่ได้ส่งจริงด้วยเดี๋ยวไปส่งก่อน ถ้าเลย 3แบบถ้าเป็น4 ทุ่มมันก็จะรีใหม่นะ3 ทุ่มนี่มันยังไม่รี ส่งไปก่อนเป็นใครก็ไม่รู้หรอก ถ้าเขารำคาญแต่เขาก็บล็อกเราเอง ส่งไปนะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อนที่ยังเล่นอยู่เขาจะได้ส่ง โคเวอร์กลับให้เราเนาะ แต่ว่าโคเวอร์ช่วงนี้ ค่อนข้างจะหายาก สำหรับผมนะหายากมาก เรามาดูกันเลย เราจะดวงดีได้มาอยู่เฉยเนี่ย สรุปดวงไม่ดีนะ โอเคทีนี้เราก็มาเล่นลีกกันเลย มันติเวิลด์ เราก็เล่นไปตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะ มาดูว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่18 นาที โอ้โหตัวนี้บอกตามตรงผมอยากได้มาก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ดีที่มันได้เล่นก่อนนะ แต่จริงอยากได้มากเลยนะตัวเนี้ย
Double 10
อ๋อไอตัวนี้
11
เราก็จะเบิ้ล12ก่อนนะ พอเบิ้ล10ไม่เป็นไร
Double 10 ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำไม่ออกเลยนะ
Double 12
ออกไหมเรามาดูกันออกนะ โอเคขังด้วย
สร้างแลนด์มาร์คเลือกเมืองที่ต้องการเลย
ขังแต่หลุมเขาเรียกว่าหลุมอะไรหลุมดำไม่ออกนะ ลุ้นกลับเมืองโอเค
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว Double
คือเราตั้งใจจะเบิ้ลนะเพื่อที่จะ
10
ให้เมืองมันแพงขึ้น
เสี่ยงดวง
โอ้ไม่กลับเงาว่ะ โอ้ตัดนางฟ้านะ
ยอด
เขามีกู้ด้วยนะ
Double 12
อันตรายแล้วทีนี้ การนางฟ้าอะไรก็ไม่มี
3
โอเคเขาเปลี่ยน ผีเสื้อเขาก็หายไปแล้ว โอเคผีเสื้อเขาก็หายเหมือนกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง
ตาฉันแล้ว 4
ตั้งตัวนี้ไว้ก่อน
สร้างแลนด์มาร์คดวง
มันไม่กลับเงาอะ
8
ทีนี้แหละหายนะมาเยือนแล้วทุกคน นั่น ออกมาออกด้วยนะ เรียกเราอีกทีนึง
ตาฉันแล้ว
โอเคทีนี้เราต้อง เบิ้ล12ให้ได้
Double 12สร้างแลนด์มาร์คดวง
ไปขังเขาเลย เราขัง
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
เราก็เบิ้ลอีก
Double 12เสี่ยงดวง
กลับเงาไหมโอเคกลับนะ โอเคทีนี้น่าจะ
ตาฉันแล้ว
ตายแหละ
11เสี่ยงดวง
ถ้าไม่ตายก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว
ยอด
มันโหดเกินไปแล้วถ้าไม่ตาย
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ตัวนี้คือบอกเลยเป็นตัวที่ผมก็อยากได้มันโหดเหมือนกันนะตัวนี้ แต่น่าจะ ด้อยกว่ามีเนียนนิดนึง ส่วนไกอาผมก็มีนะไกอาแบบ costume แต่มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เนื่องจากว่าผมไม่มีแปลนยาน เป็นยานสีเขียวอ่ะ แปลนยานเมื่อกี้อ่ะแล้วก็อีกอันนึงไอเขาเรียกว่าอะไร ใช่ตัวเดิมไหมเนี่ยผมไม่มีแปลนตัวนี้แล้วก็
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โดรนที่มันมี
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แบบนี้แหละแต่เป็นโดรนดูดอ่ะตัวนู้นผมไม่มี ถ้ามันมีมันจะโหดมาก ก็เลยแบบ
Double 10
เอ๊ะ ก็เลยยังไม่ใช้ โอเคเมืองเราปิดแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมไม่อุดเมืองเราด้วยนะ
Double 12
เขาก็ได้เล่นก่อนอีกแล้วนะน่าจะเป็นคนเดิม
Double 2
เขาเลือกที่จะไปตกเมืองตัวเองแล้วก็จะอุดเมืองเรา ได้แล้ว ทำอะไร
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เราพักไปตรงนี้ก่อน
Double 2
ขังไว้
สร้างแลนด์มาร์คเสี่ยงดวง
เรามาตรงนี้นะ เรามาเอานาฬิกาก่อนก็ได้
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double
เคเบิลแบบนี้สวย
10
ขังไว้
สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double 12
ถ้าไม่ขังคืออวยแล้วโอเค
เสี่ยงดวง
ตัดเงาไหมไม่ตัดด้วย
เจ๋งอ่ะ
ไม่ตัดด้วยโอ้
3
ถ้ามันรู้ไป ขายเมือง
ตาฉันแล้ว
แล้วก็จะเบิ้ลนะ
9
โอ้โหไม่วาร์ปไม่อะไรเลย
หยุดพักก่อนนะ 9
ผมว่ามาตกที่เดียวกับเราด้วยนะ น่าจะไปตกในผีเสื้อนะ
4
เขาทำเราไม่ได้
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
เขาจะเรียกเราอีกทีนึงหรือเปล่า
ตาฉันแล้ว 10 หนึ่งดวง
ไม่กลับเงาด้วย
Double 12
โอเคแบบนี้ดีกว่านะ ต่อให้เขาชนเราก็เถอะ
ไม่นะ
เขาถูกขังด้วยทีนี้สวยแล้ว ไอตัวนี้มันมีขังด้วยเหรอ
7
เขาชนเราแน่ทุกคน โอ้ยจำเป็นต้องลงแล้วต่อให้กู้ก็ไม่พอ
ไม่นะ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เกือบชนะแล้วเชียว เฮ้ยฉันเจ็บใจ เกือบจะได้ตาที่6แล้วเชียว โอเคนะทุกคนนั้นขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะบ๊ายบายไปละ